โดยสบายดีท่านผู้ชมสบายดีเนาะเมื่อนี้บพบกับซองสาวลาวบ้านนาะอีกเนาะเมื่อนี้สาวลาวก็จะพาท่านผู้ชมเนาะมาฮับสมบรรยากาศเนาะในตอนที่ว่าขี่รถเนาะขี่รถเนาะภาษาลาวเนาะหรือว่าขับรถนะั่นแหละเนาะขับรถมอเตอร์ไซค์เนาะสาวลาวขับมรถมอเตอร์ไซค์ไปเหตุเวียกเหต,เหต,เหตุงานอยู่ในเมืองพูนแหละเนาะแต่แต่บ้านสาวลาวนี่เข้าไปนอะนในเมืองก็จะ สามสิบกัวกิโลเมตรนี่แหละเนาะเออแต่กับมาบขับคีไปน,น้ากันเนาะว่าจะพาทานผูสมบึงเนาะเบ่งบรรยากาศเนาะเบ่งเส้นทางนะเนาะคีไปเฮ็ดเวียก็ดงานแต่ละมืออะไเนาะเข้าสู่ในเมืองพุนนะ่นอะเนาะอ่านี่เป็นเส้นทางเนาะเส้นทางอยู่เมืองไซธานีเนาะเส้นทางเมืองไซธานีเนาะกะห้างจากนครหลวงเวี้งจันทร์มากะสามสิบปลายกิโลอะไรเนาะอื อันนี้มันเส้นทางในฤดูน่าฝนเนาะก็จะเป็นประมาณนี้อาจจะเป็นคุมเป็นบอ่อแดเล็กน้อยเนาะเพราะว่าทางมันก็หลายปีแล้วเนาะเิ่นเหตุเป็นทางปูยางเนาะแต่ว่าระดับทางปูยางนี่มันยังบ่ทันได้หนาปานใดเนาะมันก็เลยว่าเวลาที่ว่าฝนตกมันก็เห็ุให้สเสาะเจือนเนาะเวลาถหลดนผ่านหลายเนาะรถดอ่ารหใหญ่เนาะหรือว่ารหลดยนแลนเนาะมันก็จะ เหตไทยเกิดแบบเป็นเปรพไว้อะไรเนาะถ้าว่ารดนักหรดอย่างนะเนาะเพราะว่าฝนตกมันกะซีมีการซอเจือนเด้เนาะอันนี้ก็เอามาเบิงพามาเบิงมาส้มนะเนาะเขตห่างจากตัวเมืองอะไรเนะาะนอกเมืองเนาะขับรถจากนอกเมืองจะเข้าไปในเมืองพุ่นแหละเนาะ โดยเนาะก็เป็นแบบนี้แหละเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางปูยางเนาะแต่ว่าถ้าอยู่ในเมืองอาจจะเป็นทางคอนกรีตเนาะเออแต่ตอนนี้ก็มีทั้งปูยางก็ดีเนาะเมื่อก้อนเนาะหลายปีก่อนเนาะเส้นทางนี้เนาะเป็นทางดินแดงเนาะแต่ว่าก็มีทั้งปูยางมาหลายปีแล้วเนาะเออถือว่าก็ยังดียังดีกว่นนาเนาะเมื่อก้อนเนาะทางแดงแล้วหลุด หนหลมันจะเป็นคุมเป็นโบหลายก็อนนี่เนาะถือว่าดีแล้วเพราะดีเพราะสมควรเนาะถ้าเทียบกับอ่าไรเงียปัจจุบันกับเมือนะเม่อก่อนเนาะเมื่อก่อนก็ยังบ่มีโทรศัพท์มีอย่างดอกไทยเก็บไว้เนาะทางนะเออก็เลยบ่ได้อ่อออาให้เบิงนะ่งเนาะทางเมื่อก่อนกับปัจจุบันเป็นอะไรเนาะ หลังจากที่มีการพัฒนาเนาะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแหละเนาะทางเขาจากทางแดงก็จะเป็นทางปูย่างเนาะและจากทางปูย่างก็จะเป็นทางคอนกรีตแะละเนาะสำหรับอยู่บ้านบ้านเฮาเนาะอยู่ลาวนะเนาะวยครับไปน้ำกันเนาะอันนี้จะครับออกจากนี่เนาะจะออกจากนี่จะไปสู่เส้นทางสิบสามไต้เนาะเส้นทางไงทางหลวงอะไรเนาะอันนี้ก็ทางทาง โบ,โบเมนทางใหญ่เนาะคอนสีเวลเนาะโบเมนทางหลวงนะอันนั้นเป็นเส้นทางเขาจะขี่ออกไปสายใต้แล้วจึงจะขี่เข้าไปในเมืองเนาะโดยเนาะมาฮอดเส้นทางใหญ่แล้วเนาะเส้นทางเลขที่13ใต้นั่นเองเนาะกำลังขี่ม้งหน้าเนาะม้งหน้าไปเพื่ออะเข้าไปสู่ในเมืองเพื่ออะไนาะนครหลวงวงงจันทร์เนาะ อันนี้ก็เป็นเขตรักสิบเก้าเนาะรักสิบเก้าเนาะถ้าไปทางหลังเองก็จะเป็นรักสิเอ็ดเนาะเส้นทางะส,ะสิบสามต้นั่นเองเนาะตอนนี้เขากำลังขี่ม่งหน้าไปรักสิบแปดเนาะที่ว่าจะผ่านเส้นทางเข้าสนามกอล์ฟซีกเกมเนาะและเขายัางจะขี่ผ่านขับรถผ่านสนา,าส,สนามกีฬาซีเกมสสนามกีฬารักสิบหกนั่นเนองเนาะ โดยกัพาท่านผู้สมมาเบื้องบรรยากาศเนาะรับรถไปน้ากันเนาะยามเศร้าเนาะอันนี้ก็เป็นยามเศร้าเนาะเอาบรรยากาศมาเบื้องให้สมเนาะทางส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางปูยางเนาะแต่อันนี้ก็เป็นทางใหญ่เนาะเอาทางานี่เป็นทางไปเบื้องครัวส่วนทางมาก็จะเป็นเบื้องนั่นพุ่นเลยเนาะนะ กงอาจจะสั่นเนยเดอร์ทันผู้ชมเด้อเนอะอาะก็ขอโทษขออภัยเนาะภาพอาจจะสั่นเนเพราะว่าขับรถมอเตอร์ไซค์เนาะอันนี้เมนเฮากำลังผ่านจ่าเปอ๋อเนาะจะผ่านสนามกีฬาลักสิบหกเนาะมีไมไม่ไพ่แาด้เนาะเคยเข้าไปซุมเนาะก,กีฬาแข่งขันอยู่ในหันเนาะ ข้าพเจ้าเองกับบัวได้เคยเข้าไปเนาะอยู่บ้านตัวเองเนาะไปแข่งกีฬาข้าเจ้าแข่งกีฬากับบัได้เข้าไปชมเยกเทอร์เนาะบรรยากาศมาให้เบิ่งให้ชมน้ำกันเนาะยามเศร้าๆเนาะก้บพเจ้าเศร้าพัดได้ดอกมันฟ้าบดเนมื้อนี้เนาะอากาศแบบประมาณนี้แหละเด้ๆเนาะฮอดแล้วเนาะอันนี้สนามกีฬาเนาะทางประตูทางเข้าสนามกีฬาซีเกมเนาะเพิ่นเอาห้องเนาะหรือว่าสนามกีฬาลัก16นั่นเองเนาะ อตอนนี้ก็ยังอยู่ในเขตทางสนามกีฬาลักซิหกเนาะหรือก็จะเจ้าจะเอินอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าดงสังหินอะไรเนาะสลายกระเจ้าก็เอินแบบน,นั้นขี่ไปด้านหน้าก็จะมีเน,เน้มเห็นป้ายสีสม้มเห็นเมนปั๊มน้ำมันเนาะปั๊มน้ำมันเซโดนนั่นเนองเนาะ ครับเบื้องครัวเนาะอยู่แล้วเนาะขี่รถเนาะเบื้องครัวเนาะเด็กสภาพกบปกติดีเนาะน้ามันก็มีส้มไซแลวเนาะน้ามันก็มีส้มไซแล้วเนาะถือว่ามีทุกปั๊มอะไรเนาะอืบได้คือตอนนั้นนะดีดีขึ้นหลายเนาะดีขึ้นหลายแบบว่าดีใจอะไรเนาะสะดวกสบายในการขี่รถขี่ล้างเนาะไปเห็ดวียกเห็ดงานอะไรเนาะ นี่ก็จะหอดลักซิบห้าแล้วเนาะใกล้จะหอดแล้วเนาะเอออันนี้เป็นตลาดเนาะตลาดพี่น้องตลาดทันสมตลาดลักซิบห้าหรือว่าตลาดสร้างเผือกนั่นเองเนาะโดยด้านหน้าเนาะด้านหน้าก็จะมีปั๊มน้ํามันอีกเนาะถือว่าสะดวกอยู่เนาะปั๊มน้ํามันเนาะมีระยะที่โบกไกยกันหลายเนาะสะดวกสบายเนาะอันนั้นอยู่อ่าอีกทางฝากหนึ่งเมื่อกี้นี้เนาะอันนี้เป็นอีกฝาก เบื้องขวาเนาะกต,ต่างว่าพา,ามาส้มบรรยากาศขับรถไปเฮ็ดเวียเฮ็ดงานน้ากันแล้วก็บรรยากาศเนาะใน,นการเติมน้ํามันเนาะเดยเนาะมีน้ํามันทุกป,ปั๊มเนาะสะดวกสบายเนาะในการโดยตอนนี้เมนฮอดอ่าใกล้จะฮอตลักฮกแล้วเนาะอ่ะาไก่ดอนโน้นมาเนะาะไก่่อาไฟแดงด่งโดกมาแล้วเนาะ โบดี้ไทยมือหนาเรือสิี่ไทยโดยอันนี้เขามาฮอดรักหกแล้วจะม้งหน้าสู่ปั๊มน้ำมันเนาะปั๊มต่อไปเนาะโดยเส้นทางอันนี้ก็ากายไฟแดงมาแล,ล้วแยใกล้จะฮอดรักหกเนาะรักหกลักห้าหะอะไรเนาะอันนี้มันใกล้จิฮอดปั๊มน้ำมันแล้วเนาะจะมาเติมน้ำมันอยู่ปั๊มน้ำมันด้านหน้านี่เนาะปั๊มน้ำมันเสื้อไฟลาวเขาเเอะไรเนาะ จะมักมาใส่ยูนี่เป็นประจำเนาะไกล่บนเห็ดเวียกเนาะมื้อวนี้กะสิโบได้พาเลาะไปหอดในเมืองเนาะจะมาหอดแต่บอนเติมน้ํามันนี่เด้อท่านผู้ชมเด้อ <c oughs> เดี๋ยวมื้อ้านเนาเดี๋ยวมื้อ้านจะพาไปชมในเมืองเนาะแต่ว่ากะสิมาหอดบอนเติมน้ํามันแล้วกะสิพอเท่านี้และเนาะคลิปเนาะเดี๋ยวจงมาพบกันใหม